กินเพื่ออยู่กับกินอวดฐานะมันต่างกัน แนวกินบางอย่างมันบ่ได้แซ่บสำหรับไทเฮา อาจมีคุณค่าประดับหน้าตาให้บางคน แต่บางอย่างมันแพงเกินโต หรูหราเกินไป เฮากินดุบ่ได้ เฮากินตามต้นทุน กินหรูกินแพงเกินโต กินโก้กินหรูเกินไป จากการกินสิเฮ็ดให้สุขมันก็เฮ็ดให้ทุกข์ เพราะการกินได้กินส่ำที่เฮามี กินส่ำที่เฮามี บ่แม่นมีส่ำใดก็กินจนเบิด อดแน่อิ่มแน่ นี่ละเขาเอิ้นว่าชีวิต ผู้ใดเขาร่ำรวยมีเงินมีทอง เขากินหรูกินแพงบ่แปลกเลย มันเป็นค่านิยมทางสังคม บ่มีไผผิดไผถูกดอก ถ้าเฮาอยากมีอยากกินก็ต้องขยันเฮ็ดขยันสร้าง บ่หาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้บ่มีบ่ได้กิน คนเฮามักกินตามพ่อตามแม่ ต่อให้รวยล้นฟ้าแล่นหาแนวกินแพงๆ มาทั่วทีปทั่วแดน สุดท้ายผมเชื่อว่าบ่มีผู้ใดลืมแนวกินอีพ่ออีแม่ของเฮาได้ดอก บ่แม่นเป็นแต่ไทเฮา เป็น